สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สาวโบช่องโบแฟมิลี่มาแล้วนะคะ วันนี้ ได้เมนูบ่ค่อยแซ่บ <laughs> อิ้วพี่น้องเอ้ยเห็ดป่นกับแจ่วบองนี่ล่ะค่ะป่นเห็ดความทิม จัดนั่นจัดนี่ เอาอันอันนี้ว่างบินได้นะคะ ล้างผักจัดผัก ความเศร้าได้แต่ถ้วยแจ่วค่ะแจ่วบองบักพริกดิบค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะ กินข้าวนำกัน แบบแซ่บคือเก่าค่ะ กับสาวโบโบแฟมิลี่นะคะช่องโบแฟมิลี่กินข้าวกับหยังกะแซ่บค่ะบรรยากาศฝนตกค่ะ มื้ออื่นจังสิมื้ออื่นเนาะจังสิไปหาอึ่ง <laughs> มื้อแลง <laughs> อิ้วพี่น้องเอ้ยเว้ามาแล้วก็คิดอันนั้นเจ้าของเนาะขี้ร้ายขี้เหร่แฮงเอากินข้าวกับแจ่วนี่ล่ะค่ะพี่น้องติ๊บข้าวคือเก่ากินข้าวกับแจ่วกับผักพี่น้องค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องฝนตกก็เอาอยู่ฮ้อนอยู่ มาพี่น้องข้าวเหนียวข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่าค่ะพี่น้อง มาค่ะ กินข้าวบรรยากาศฝนตกฝนตกแต่เช้าค่ะ ตอนหกโมงเช้าเฮาก็เช้ามื้ออื่นก่อนจั่งสิต้มอึ่งพี่น้องเอ้ยฝนตกกลางเว็นถ้าตกมื้อคืนอาจจะได้อึ่งนะแซ่บๆนี่พี่น้องแจ่วปลาแดกแจ่วบองแซ่บคือเก่าเฮ็ดป่นเหี่ยป่นเหี่ยถิ่มป่นปลาดุกแคนๆจะเสียดายพี่น้องเอ้ยบรรยากาศหมองนั่งอยู่นี่กำลังกำลังเถียง <laughs> ในในเถียงนะ แต่ว่าบรรยากาศข้างหลังเป็นขอกล้วยพี่น้องเลยมาบ่เว้าหลายยาวๆหิวอ่ะเขาก็ไปแดกมันนี่เฮ็ดป่นความทิ่มป่นปลาจานหนึ่งพุ่นๆใครสิได้ ต้มปลาแดก แซ่บคือเก่า สมเบื่อในกวางเห็ดป่นเหีย กินสองอย่าง มันจะกินป่นกับเจียวพี่น้อง มันก็ผัก ดอกกระเจียวบ่มี ฝนตกแห้งฟ้าเหลื่อมพี่น้องคะ เดี๋ยวบ่ได้ดอกกระเจียว เดี๋ยวบ่ได้ไปเลาะหา ย่านฟ้า กินผักอยู่ในตู้เย็นนี่ล่ะใช่ไหม นี่อื่นต้มอึ่ง นี่ ผักบุ้งงามงามยอดอ่อนๆพี่น้องคะ แซ่บอีหลี มันเด้อค่ะกินข้าวกับสาวโบแฟมิลี่ค่ะ สองโบแฟมิลี่ เกิดด้วยกันเลยสาวโบแฟมิลี่ กินข้าวกับหยังก็แซ่บ แซ่บเบิดซุอย่างเนาะ ไว้ป่นป่ง อันความเจ้านำนะคะ <laughs> เจ้านำจานป่น ป่ง เต็ม เจ้าเอ้ยหวยเจ้าจบเจือกระเบยกินข้าวพี่น้องเอ้ย บรรยากาศขอบคุณ มันมีควายงามคือเพิ่นดอกพี่น้องคะ ควายบ้านๆ แต่ไม่ธรรมดา <laughs> ควายแม่ค่ะ ว่ากันได้ปีหนึ่ง มันตก ของกระเซ้า ยบเจือ ฝนหัวกระตกพี่น้องเอ้ย ตั้งหน้าโบไม่มีเลย หัวกระสุ่ม พอดีให้หญ้าเขียวให้หญ้าซุ่มเนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศ หมู่บ้านนี่ฮ้อนหลาย เทิงฮ้อนเทิงแห้งแล้ง มีเดียวเนี่ยล่ะฝนตกซุ่มน้ำจนหงพี่น้องคะ อืม ค่ะดอกแคกับดอกกระเจียวนะคะ ตำแจ่วบองสูตรโบแฟมิลี่ เผาบักพริกดิบเผากระเทียมหอม นะคะ แล้วก็ ตำแต่มะขามขามเปียก แล้วก็ชูรสหลายๆ หอม อยากสีก จักหน่อยจักหน่อย บางคนมาสีกให้เบิ่งแหน่ โอ้ย ตอนหอม หอมแงด ให้พี่น้องบ่เอาคำใหญ่ดอก สิเข้ม อืม แซ่บคือเก่า เขากับแจ่ว เฮ็ดป่นเหี่ย ป่นปลาดุกสองตัวบักใหญ่ ตำเผาพริกดิบเผาหอมกระเทียมอย่างดีพี่น้องคะ จะสิได้จะสิได้ อุตส่าห์เฮ็ดเครื่องแจ่วเครื่องป่น กินกับปลาแดกนี่ล่ะ สีกปลาแดกพี่น้อง ปลาแดกปลาขาว ปลาแดก เจ้าของ โอ้ย พี่น้องคะ บ่กล้าเอาหลายย้านเค็ม อืม อืม จับ หอมใจมัน เผ็ดคัก จ้ำ พริกดิบเนาะเผ็ดแห้ง อื้อ คักคัก เขากับแจ่วกับผัก แซ่บคือเก่า อืม คิดมากแล้วยังเสียดายป่นอยู่ค่ะ มาเด้อค่ะมาเด้อกินข้าวกับแจ่ว <laughs> เอ้ว เฮ็ดป่นขวม ให้อยู่หนังเขากับหยังก็ แล้วแซ่บอยู่ มื้ออื่นก่อนสิไปหาอึ่ง <laughs> หาตลาดด้วย นี่กินแจ่วไปซะก่อน พี่น้องเนาะ แซ่บคือเก่าหั่นล่ะ แซ่บ หิวมาแซ่บเบิด เผ็ดสวง ขาดดอกแคกับ ดอกแคแล้วก็ดอกกระเจียว เอาตอนใหญ่ๆคำนี้ให้ อีพ่ออีแม่ลุงป้าอา พ่อแม่พี่น้อง <laughs> อิ๊ว สมเพื่อนบ่ได้กินป่นพี่น้องเอ้ย เฮ็ดป่นขวามโบแฟมิลี่ เอ้าคือสียากแท้ล่ะ นี่ล่ะจังว่าบ่อยากเสียมันเสียยาก อืมนี่พี่น้อง ตอนปลาร้า อืม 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 <laughs> อืมคำของเหนื่อย อืม อืม อืมแบบว่า อืม พิษแต่บ่มีถอดสิ้นดอด อืม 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 <laughs> คิดภาพเอา <laughs> คิดภาพว่ามีสินดอด ถอดสินดอด พี่น้องเนาะ อืม เจ้า เผ็ด บนนะ แช่ตู้เย็นไว้กินอีก คำยังไงปิดถ่ายพี่น้องคะ <coughs> แซ่บคือเก่าแจ่วบองพริกดิบพริกเผาแจ่วปลาร้าสดคำยังไงพี่น้องอืมแซ่บอืมขาดฟินดอดมื้อจึงกินต้มอึ่งพี่น้องคะอืมเอาฝนเหรอเจ้าเจ้าเจ้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชมฝากช่องโบว์ แฟมิลี่ช่องหน่อยๆไว้น้ำแนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพอกันไหมค่ะมื้ออื่นกินต้มอึ่งค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยค่ะสำบายดีสวัสดีค่ะ